คงจะดีนะ ถ้าเราสามารถถ่าย cooking วิดีโอของเรา และเปลี่ยนฉากได้แค่ดีดนิ้ว ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ชั้นก็อีเกีย ฉากก็อีเกีย แก้วก็อีเกีย กระปุกนี่พวกนี้ก็อีเกีย ต้นไม้นี่ก็อีเกีย นี่คือโซนห้องครัวเฮ้ยนี่ไอ้นี่สวยว่ะด้ามจับเป็นสแตนเลสดูดิ เป็นนี่ขนาด ห้า ลิตรไซส์กำลังดีนะ ใช้ได้บ่อย นี่คือ meatball สวีเดนนั่นเอง เราจะเอาไปทำผัดพริกเกลือกันนะครับ
ทีมออฟฟิศบอกว่านี่มันน้อยไปเพราะว่ากินไม่อิ่ม
เฮ้ย อดอยากมาจากไหนกัน
ย่อตัวนี้นึงได้ไหม โอเค เก่งมาก
แล้วต่อไปนะครับ กระเทียมลงไปผัดกับพริกได้เลย แล้วก็ใส่เส้นตามวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาตามติดชีวิตเชฟน่านนะ ซึ่งเรามีภารกิจจะไปซื้อ prop ซื้อวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเพื่อมาทำ short clip วิดีโอนะ กับเมนูพาสต้ามีทบอลผัดพริกเกลือนะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆ เรากำลังจะไปช็อปที่อีเกียบางใหญ่นะ การที่จะทำ short clip วิดีโอมันไม่ใช่มีแค่วัตถุดิบเท่านั้นอ่ะ มันต้องมีอุปกรณ์ทำครัว prop เพริบผ้าถ้วยชามต่างๆ ในการที่จะทำให้วิดีโอของเราสวยงามอาหารดูน่ากินนะ แล้ววันนี้จะเปิดเผยกระบวนการทำวิดีโอของ ครัว dotco ทั้งหมดเลย ไปตามไปดู ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ อีเกียบางใหญ่และเราก็ต้องมีผู้ช่วยของเราด้วย และพี่ปิ๊กก็คือเป็นทุกอย่างของ ครัว dotco เป็นทั้งโปรดิวเซอร์ ผู้ช่วยขนของช่างภาพตัดต่อพอได้ไหมอ่ะพอได้ไปตามมาคนนี้ครับเจ้าแม่อีเกียครับ
เพราะว่าซื้อของที่บ้านไม่ได้ต้องซื้อเข้าออฟฟิศได้ค่ะ
ช็อปมันเลย
ช็อปมัน
ท็อปเพิบที่บ้านไม่ใช้ช็อปแต่ว่าออฟฟิศต้องใช้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าความเมือกใช่ใช่
ถูกป่ะ หนึ่งมันหลากหลาย
ถูก
สองคือราคามันมันจับต้องพอไหว
ถูก ที่นี่เขาเปลี่ยนคอลเลคชันบ่อย มันก็จะมีของใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยิ่งพวก prop ยิ่งเยอะ
ใช่ของบางอย่างที่เขาขายตลอดเวลาก็มี
ใช่ป่ะ สตูดิโอ ครัว dotco มีของพื้นฐานยี่ห้ออีเกียอยู่หนึ่งอย่าง ที่ควรจะเปลี่ยนได้แล้วครับ
เอ้ยนี่นี่ไงนี่ไง
คือสิ่งนี
คือมันก็ไม่ได้แพงนะเอาจริงๆ
้
ตัดผ้าไปค่ะ
แต่ใช้สำหรับช่างภาพเวลาแบบจะยืนจะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือโซนห้องครัวครับ
ใช่
เป็นโซนโปรดที่ชอบมาเดินแล้วชอบมาดู ความเจ๋งของอีเกียคือไม่ใช่มีแค่เฟอร์นิเจอร์เว้ย มันมีแบบสัมภาระสัมภาระของครัวเราด้วย ใครทำครัวต้องชอบสิ่งนี้ ซิงค์เนี่ยสำคัญสุดๆ มีพื้นที่จะวางหม้อวางหม้อวางจาน อันนี้เหมาะสตูดิโอ จะแขวนต้นไม้ แขวนอุปกรณ์ แขวนอะไรก็แล้วแต่
ไม่รถเข็น
คลาสสิกที่ออฟฟิศเราก็มี
เอา prop เอาจานอะไรอย่างเงี้ยเลื่อนแล้วก็มาวางวางไว้ว่าเซตนี้เซตนี้แล้วเราก็เข็นไปเอามาถ่ายตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยย้ายได้
เป็น prop อะเออ เอาเข้าฉากได้ด้วยเอาสมมุติเราแต่งให้มันแบบตรงนี้โล่งอะระวังนี้ไว้ back back ข้างหลัง
คนดูแทบจะไม่เห็นเอาจริงๆแต่ว่าคนทำอะอดใจไม่ได้
เพียงเสี้ยววินาทีก็ไม่ได้นะครับ challenge นะเพื่อนๆลองย้อนดูคลิปเก่าๆมันมี prop เพิ่มอะไรที่เราคุยกันในวันนี้เปล่ามีรถเข็นไหมมีต้นไม้ปลอมไหมมีแจกันที่เราเอาไว้เพื่อแบบอุดความว่างของมันเออ คาเฟ่ที่อีเกียนะครับชื่อว่าเฮคาเฟ่เนี่ยเขามีอเมริกาโน่เย็นแก้วละยี่สิบเก้าบาทชื่นชมแบบดีอะราคานี้นะครับถ้ามาเอาสังคมยี่สิบเก้าบาทนะครับใส่กับอเมริกาโน่เย็นอะไม่หวานด้วยโอเคอยู่แล้ว ถัดไปจะเป็นโซน Market Hall แล้วนะเราจะไปช้อปปิ้งกันแล้วพวกแบบอุปกรณ์ cooking prop พรับอยู่ข้างล่างหมดเลย และโซนแรกของเรานะครับในชั้นนี้ก็คือ cooking Zone นั่นเองมันจะเป็นอุปกรณ์สำหรับทำครัวหลายคนนะยังไม่รู้ว่าอีเกียเนี่ยเขามีกระทะมีหม้อเลงในวันนี้เนี่ยก็คือตระกูลสามหกห้าเนี่ยมันก็จะเป็นกระทะหม้อมีอะไรหลายอย่างเอาเลยไหมอันเนี้ย
เอาครับ
อันนี้เป็นกระทะที่เคลือบ non-stick วินี่ไอ้นี่สวยว่ะด้ามจับเป็นสแตนเลสดูดิ มันเหมือนแบบ professional chef อะเท่ๆสวยๆหกร้อยเก้าสิบ
หกเก้า
โอเคนะเวลาดูกระทะเนี่ยดูว่ามันหนักมันเบาสำคัญเพราะว่า stainless steel เนี่ยมันนำความร้อนอยู่แล้วถ้ามันน้ำหนักเบามากๆโกเก๊โกเก๊เนี่ยบางทีมันแบบมันไม่ทนอะโดนความร้อนนานๆมันอาจทะลุได้นะอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะแบบไม่เคลือบก็มีแต่แบบนี้ต้องบอกทุกคน
บางไป เห็นหน้าชัดเจนเลย
เวลาเอากล้องมาจู้ใช่ปะเห็นไหมมันจะเห็นหน้าคนถ่ายใช่ปะแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะมีอาหารปิดตรงนี้อยู่ไอ้ที่มีปัญหาคืออะไรรู้ปะก็คือฝาที่มันสะท้อนมากกว่านี่อันนี้แหละที่ฉัน request มันก็ฝาแบบนี้แหละครับเวลาถ่ายทำเนี่ยมันจะไม่สะท้อนแล้วเวลาทำเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายให้เห็นอาหารข้างในหม้อได้ด้วยนี่เฮ้ยมันเยอะเหมือนกันนะอุปกรณ์ครัวของอีเกียนะ ครัว dotco เชฟน่านทดสอบมาแล้วเฮ้ยมันใช้ได้จริงแล้วมันก็ไม่ได้โป๊กเป๊กแล้วราคามันดีเพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองดูนะครับนี่กระทะเหล็กหล่อเก้าร้อยเก้าสิบบ้าหรือเปล่าปกติ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
สองพันห้าร้อย สามพัน อันนี้รับประกันเลยไปเช็คได้เลยครับนอกจากราคามันเป็นกันเองใช่ปะเขามีประกันสินค้าให้สิบห้าปีอันเนี้ย Amazing เหลือเชื่อมากคือประกันได้ยังไงสิบห้าปีก่อนหมายความว่าเราซื้อปุ๊บเราสามารถส่งต่อให้ลูกเราใช้ต่อได้แล้วยังประกันอยู่ ต้องซื้อหม้อสำหรับต้มเส้นพาสต้าไปด้วยครับนี่เป็นนี้ขนาดห้าลิตรไซส์กำลังดีนะใช้ได้บ่อย
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ลดลงนะจากเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ขอผ้ากันเปื้อนใหม่ได้ไหมจ๊ะ ความสำคัญของผ้ากันเปื้อนคือเดี๋ยวนี้ถ้าเวลาเราถ่ายแนวตั้งอ่ะมันก็จะเห็น body คนเยอะใช่ไหมยี่สิบสามสิบผืนอ่ะผ้ากันเปื้อนเพราะว่าเราอยากจะเปลี่ยน
เยอะ
mood tone ของแต่ละเมนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สีแบบนี้ก็จะใช้บ่อยครับเป็นสีเข้มสีพื้นแบบค่อนข้างเทาดำอะไรเงี้ยมันจะไม่กวนอาหารแล้วก็หรือว่าต้องการควันอย่างเงี้ยมันก็จะคัดสีดำแล้วควันก็จะเห็นชัด
อันนี้ต้องห้าม
ไอ้นี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กล้องมันจะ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 เต้น
flicker ใช่เวลาถ่ายมันก็จะกวนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันจะเต้นมันจะเต้น และโซนนี้คือโซนที่เราซื้อเปลี่ยนบ่อยมากครับเขียงเนี่ยเข้าฉากตลอดเวลาแล้วก็เราก็ต้องมีหลายแบบด้วยมันเป็นรอยไม่อยากจะซื้อแพงมากเพราะเราเปลี่ยนบ่อยนี่เราก็เก้าเฮ้ยอันนี้จำได้เราปะบนซิงค์อีกทีเพื่อให้ใช้พื้นที่ซิงค์นั้นทำงานได้
หนูมีเขียงเคสสุดคุ้มนี่ซื้อไปแล้วนะมีคือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
ซึ่งมันมีอันใหญ่อันสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลม
แล้วที่สำคัญเอาไปเป็นจานใส่อาหารได้ด้วยนี่ แล้วรู้ไหมครับว่าที่นี่ยังมีมีดด้วยมีดมีความสำคัญในการเป็น prop ในการทำอาหารด้วยเราก็จะใช้มีดแบบหลายๆแบบที่เราใช้บ่อยที่สุดก็คือมีด chef knife size ประมาณประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ใช้ได้ทุกอย่างต่อไปนะครับเป็นโซนจักรวาลแห่ง prop ครับจานชามช้อนส้อมด้วยนะเรียกว่า prop หมดเลยนะแล้วโซนนี้ยังใหญ่จานชามอีเกียก็ไม่ใช่แย่นะครับ up to date เนี่ยมีความญี่ปุ่นมีความเซนมีความอะไรยงนี้อยู่นะราคาเจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทนี่ดูถ้วยเซตนี้ก็ดูมีความน่ารักป่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้สามใบอันนี้เราชอบแบบนี้กำลังนิยม handmade แบบแบบสไตล์เอเชียใช่ป่ะจานแบนที่ยกขอบขึ้นมานิดนึงอ่ะก็ได้ใช้นะหลากหลายจานที่ใส่อาหารแล้วถ่ายรูปสวยนะรวมถึงถ่ายวิดีโอด้วยส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเป็นจานทรงกลมจะถ่ายง่ายกว่ามากแต่วันนี้นะครับเรายังไม่ซื้อจานนะเพราะว่าเราเพิ่งอัปเดตจานในสตูดิโอไปเยอะมาก และโซนนี้นะครับก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เรามาช็อปกันบ่อยก็คือโซนต้นไม้กระถางต้นไม้นั่นเองเพราะว่า
Yes sir.
เวลาแบบ background เนาะมันก็ต้องมีอะไรเขียวๆแบบให้สบายตาบ้างต้นไม้ปลอมคือตอบโจทย์ครับ
อันนี้เราก็มี
นี่อันนี้เรื่อยๆนะ background ทำอาหารอยู่ข้างหน้าใช่ปะเนี่ยใช้ได้ที่นี่มีให้เลือกเยอะนะครับทั้งต้นเล็กต้นใหญ่
ดอกไม้ใบหญ้า
ที่สำคัญอ่ะเขา display ให้เราเห็นว่าว่ามันเอาไปประกอบยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยนี่มีดอกไม้ลาเวนเดอร์หญ้าหวานก็มี <laughs> ใช่
อันนี้เราก็มี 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 เอ้ย อันนี้ยังไม่มี ใช่ อันนี้ยังไม่มีรุ่นใหม่ คอลเลกชันคริสต์มาส
โอ้โหโห ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีที่อีเกียเนี่ยเขาก็จะมีคอลเลกชันมาเสริมเป็นแบบเฉพาะกิจมากๆ มาจากดีไซเนอร์เลยนะ เป็นของตกแต่งที่มีอารมณ์ของคริสต์มาสนะ วันนี้คือคุณกุสตัฟดีไซเนอร์นั่นเอง วันนี้เป็นวันแรกนะ ก็โซเอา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 แล้วครับ แต่ปีนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เคยซื้อต้นคริสต์มาสสดจากที่อีเกียนะ ปีนี้ไม่มีนะครับ เพราะมันไม่ได้คุณภาพเขาเลยแบบตัดออกไปเลยนะครับ น่าเสียดายมาก ให้ภรรยาครับ ภรรยาชอบซื้อ prop เอาไว้ตั้งโต๊ะที่บ้านช่วงคริสต์มาส และโซนไฮไลท์ที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าอีเกียเนี่ยเขามีด้วยก็คือตัววัตถุดิบหรือ ingredient นั่นเอง วันนี้แหละมันจะเป็นวัตถุดิบหลักที่เราเอาไปทำตัวพาสต้ามีทบอลผัดพริกเกลือนั่นเองนะครับ นี่คือ meatball สวีเดนนั่นเอง ใครมาอีเกียนะเขามีคาเฟ่ใช่ปะ cafeteria เนี่ยก็จะมีจาน meatball เราจะเอาไปทำผัดพริกเกลือกันนะครับ ขอพาทัวร์เลยแล้วกันว่า วัตถุดิบที่เชฟน่านแนะนำมีอะไรบ้าง ใครขี้เกียจทำมันบดนะครับ สิ่งนี้มีมันบดพร้อมปรุงให้กินเลย แต่แต่แต่สิ่งนี้คือไฮไลท์ นี่สวีเดนนอร์เวย์เนี่ยก็ต้องเป็นแซลมอนสิครับ เป็นชิ้นให้เรียบร้อย ฟาร์มแซลมอนที่ดีต่อโลกของเรานะครับ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมประมาณนั้น ตัวนี้ที่เราจะไปทำคู่กันน่ารักมาก ข้างในเป็นอย่างนี้ วางมูส เป็นเส้นพาสต้าใช่ไหมครับ อร่อยตัวเนี้ย ซึ่งวันนี้อันนี้จะเอาไปกล่องหนึ่งนะ ซอสต่างๆ ที่เราเอาไปใช้ได้เลยนะครับ lemon dill กินกับปลา นี่ก็ dill mustard แยมทั้งหลาย เพื่อนๆชาวครัวคนไหนนะครับ ที่มีเมนูเด็ดประจำครอบครัวที่เป็นฝีมือของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ฟังทางนี้เลยนะครับ เพราะว่าอีเกียเนี่ยร่วมกับแมคโครจัดกิจกรรมแข่งขันทำอาหาร Granny Cooking Competition นะครับ มีรางวัลรวมกว่า หกแสน บาท ที่จะเนรมิตครัวในฝันของเราอ่ะให้เป็นจริง ติดตามรายละเอียดได้ท้ายคลิปเลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเชฟน่านจะเอาของไปจ่ายตังค์ซะก่อน แล้วเจอกันที่สตูดิโอนะ แล้ววันนี้นะครับเราก็มีนัดที่จะมาถ่ายก่อนอื่นนะครับก็ต้องไปหา prop หาจานที่จะเอามานำเสนอก่อนไป และนี่คือสตูดิโอเป็นสตูดิโอของ ครัว dotco นะครับ เราจะถ่ายภาพนิ่งกันตรงนี้แหละ แล้วก็มีสต็อกเก็บจานด้วย อ่ะ มาโชว์ดีกว่า และนี่ก็คือคลังสมบัตินะครับ ที่ครัว dotco เนี่ยสะสมมาเป็นเวลาแรมปีเลยทีเดียว เราจะเอาจานไหนดีนะเนี่ย จานกลม จานที่มันมี texture หน่อย เฮ้ยอันนี้ก็ดูแบบเก๋ดีนะอันนี้ก็สวยอ่ะเอาเอาไปลองดูสรุปเลือกสองอันนี้ สถานที่ถ่ายอยู่ชั้นบนนะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่ถึงคิวของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาถ่ายกันอยู่ปะ เป็นสตูที่เราใช้ถ่ายรายการ CIY ด้วยแล้วก็มีการ set station cooking station แบบนู้น เออ พามาชมดีกว่าห้องนี้คล้ายๆว่าเป็น pop up studio เนาะคอนเซปต์แบบไหนเนี่ยเราก็มาตั้งโต๊ะจัด prop แล้วก็อันนี้คือทำเก็บไว้ใส่กล่องใช่ปะที่นี่เขากินเยอะเอาไว้กินคนเดียว สตูดิโอ CIY ก็อยู่ที่นี่ด้วยตรงนี้คือสตูดิโอถ่ายรายการ CIY แต่สภาพตอนนี้ กลายเป็น preparing kitchen หรือว่าครัวสำหรับที่จะเตรียมของวันหนึ่งเนี่ยเราถ่ายหลายเมนูเราไม่ได้ถ่ายเมนูเดียวสารพัดสารเพเขาก็จะจัดเป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวถึงเวลาถ่ายเมนูอะไรก็เอาขึ้นได้เลยอย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ ใครติดตามครัว dotco แล้วป้ายยาไปเลยนะว่าสูตรเขาอะอร่อยทุกสูตรแต่ถ้าทำแล้วไม่อร่อยหลังไมค์มาบอกกันด้วยนะเดี๋ยวจะได้แก้ไขจัดการกับคนที่ทำสูตรไป
อร่อย อร่อยยังไงก็อร่อย
เวลาเราทำสตูหรือว่าอยากจะจัดครัวให้มันแบบกิ๊บเก๋น่ารักอะไรเงี้ยอีเกียเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากเพราะว่าหนึ่งของเป็นคุณภาพสองคือราคาแบบประหยัดอะนี่แน่นอนอีเกียชั้นก็อีเกียฉากก็อีเกียแก้วก็อีเกียกระปุกนี่พวกนี้ก็อีเกียต้นไม้นี่ก็อีเกียอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนี่ก็อีเกียมีให้ลอง mix mix and match ถ่ายภาพอาหารออกมาให้ตรงนี้พวกนี้เป็น background อ่ะไปดูหลังกล้องดีกว่าปะ วันนี้นะครับเรียกได้ว่าใหม่ทั้งตัวจะหลดอุปกรณ์ครัวทั้งหมดเลย เปิดซิงกันเลย ก็เป็นผัดพริกเกลือใช่ไหมครับผัดพริกเกลือก็ต้องมีกระเทียมสดกระเทียมเจียวพริกแห้งเกลือตัดน้ำตาลนิดหน่อยจบ meatball ที่ไม่ต้องทำเองสบายสิครับ
มาเริ่มที่ต้มเส้นพาสต้ากันครับ
มาต้มเส้นพาสต้ากันนะครับ ไม่ใช่กวางกวางแถวแถวเอเชีย กวางสวีเดนแล้วกันหนึ่งสองสาม น้ำเดือดพุ่งพล่าน
ขอยกให้ดูน้อย
แถวนี้เคลื่อนให้ดูก่อนแล้วค่อยตักออก
หนึ่ง
เขาอยากใส่ถาด
มันจะอืดเปล่า
ไม่ไม่ไม่อืดแล้วเอาโทษเถอะทางนั้นอ่ะอันนี้มัน oversize ไป
รับหน้าถือเส้นพาสต้าแล้วก็บอกว่า ตามสคริปต์ค่ะ
Granny Chef แค่นี้เหรอ
อันนี้แต่ว่านี่พูดหน้ากล้องนะ
ใช่
พี่เป็นบอกกับเพื่อน
แล้วนี่คือ on อันนี้เหรอ
ได้เดี๋ยวเป็นไว้
โอเค
ทีมออฟฟิศบอกว่านี่มันน้อยไปเพราะว่ากินไม่อิ่ม
โอ้ย ผัดพาสต้าต้องผัดเป็น portion นะครับอย่าผัดเยอะ
ที่ว่าบอกว่ากลัวไม่อิ่ม
หนึ่งครึ่ง
อ๋อหนึ่งครึ่งโอเคโอเค คนเดียวอิ่มอยู่ได้สองคน
อดอยากมาจากไหนกัน เอาต่อ
อ่ะจำได้ไหมคะ
จำได้แล้วสบายมากเชฟเพื่อนๆชาวครัว
สคริปต์
ดอทโค คนไหนนะครับที่มีสูตรเด็ดประจำครอบครัวที่เป็นฝีมือคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปฟังทางนี้เลย
โอเค โอเคตอบพูดถูกแล้ว เราไปใช้ไว้เอา
ยกขึ้นมาอย่างนี้เนาะโอ้
ไม่ตัดเลยใช่
ฉุบฉุบเข้าไปนะ
พี่ต้องเอาอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม
อย่างนี้ลงมา
ต้องทำตัวให้เตี้ยลงอีกนิดนึง โอเค
มันไม่ธรรมชาติ
ย่อลงอีกจ้ะ ย่อตัวลงหน่อยจ้า โอเคช่างลองลองช่างโงกถุงมาข้างหน้า
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืดไม่ได้เป็นระบบยืดหดได้ขาเราก็ยาวซะด้วย
หนึ่งสองสาม
เราลงไปเลยเพราะว่าเราอยากให้เขาตึงหน่อย
ย่อตัวนี้นึงได้ไหม โอเค เก่งมาก
แล้วต่อไปนะครับกระเทียมลงไปผัดกับพริกได้เลยแล้วก็ใส่เส้นตามไป พาสต้าสูตรเด็ดเชฟนั่นเองบอกได้เลยทำง่ายอร่อยมากเปลี่ยนอีกแล้วครับเปลี่ยนอีกแล้วครับ
เป็นอีกแล้ว
รู้สึกว่าเสิร์ฟในกระทะมันสวยดีเพราะว่าสีมันนะมันใกล้ๆเคียงกับสีจานเรานะสีมันตัดกันเนาะรูปอาหารที่มันเสิร์ฟในกระทะมันก็ดู
มันก็สวย
เท่น่าค้นหาไปอีกแบบจานเจินที่เลือกมาไม่เอาเลยเว้ยเอานี่ดีกว่า
วางเอนดิตถ่ายรูป
touch up touch up พอเราใช้ตัวกระทงกระทะหม้อมาทำเนี่ยเราก็ต้อง touch up มันหน่อย นี่แต่ว่าเราก็จะแบบไม่ไม่ไม่เป๊ะไม่เป๊ะเหมือนเราลงจานเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหลอกไปพริกตัดเป็นท่อนๆอ่ะไว้ตกแต่งนะเวลาทำจานอาหารพวกนี้ถ่ายรูปใช่ไหมครับเราไม่ได้ทำปุ๊บถ่ายทันทีเสิร์ฟทันทีอ่ะบางทีแบบ เนื้อสัตว์หรือว่าตัวอาหารมันจะด้านเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องเสริมความงามด้วยเอาน้ำมันอ่ะทาที่ผิวนิดนึงแต่แตะแต่แตะอ่ะแต่เรากินได้นะอันเนี้ย
ทำเวลาครับ อาหารไม่เคยรอครับ
เวลาครับ
นี่ก็อีเกียนะคะ
วันนี้แหละป้ายยาเจ้าแม่อีเกียตัวจริง เป็นไงนะครับเมนูนี้ของเชฟน่านเนี่ยพอจะเอาไปแข่ง Granny Cooking Competition ได้หรือเปล่านะครับแต่น่าเสียดายนะเชฟน่านสมัครไม่ได้ เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยต้องเป็นวัยเก่าที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อยากแข่งมากอยากแข่งมากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นเหมือนเชฟน่านคืออายุไม่ถึงแต่มีลุงป้าน้าอาพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับที่เป็นยอดฝีมือประจำครอบครัวนะอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับบอกได้เลยนะครับว่ารอบแรกเนี่ย แค่เอารูปเมนูอาหารประจำบ้านนะส่งเข้าไปพร้อมกับเขียนความประทับใจนะครับส่งไปที่เว็บไซต์ IKEA เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยก็สมัครได้แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะ ภารกิจ cooking วิดีโอของเชฟน่านตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปติดตามพาสต้า meatball ผัดพริกเกลือได้ที่ทุกช่องทางของ ครัว ดอทโค เลยนะ ตอนนี้ต่อไปไปชิมฝีมือแล้วกันดีกว่า บ๊ายบายหน่อย เสร็จงานแล้ว เย้